ไหม หน้าคนคนนี้รู้สึกแบบ การรอเมื่อไหร่มันจะหมดเหมือนแบบเป็นนกน้อยที่แบบรอ รอแบบ รอในขณะที่คุณรู้ไหมว่าเห็นมีดวงดาวอยู่ข้างๆเห็นไหมดวงดาวอ่ะคือเหมือนจักรวาลอ่ะคอย support คุณเสมออยู่ข้างคุณไม่ว่านกตัวนี้ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่เห็นว่ามีจักรวาลอยู่หรือเปล่าแต่จงรู้ไว้ว่าจักรวาลเนี่ยคอย support แล้วก็ไกด์คุณเพื่อให้คุณอ่ะได้สิ่งที่ดีงามสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณจูนกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งนะคะ เพราะว่าในโลกนั้นมีสองสภาวะเนาะมีทั้งสภาวะที่เป็นสภาวะที่ขาดแคลน ก็คือสภาวะที่รู้สึกว่าไม่มีกับสภาวะที่มั่งคั่งมีผลผลิตเต็มไปหมดเลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณน่ะจูนกับความมั่งคั่งเอาจิตไปจับกับความมั่งคั่งอุ้ยฉันก็มีนะฉันมีอากาศหายใจฉันมีลมหายใจฉันมีพ่อแม่ฉันมีเพื่อนคอยสนับสนุนฉันฉันมีเงินเนี่ยมีเงินห้าบาทกินน้ำให้กินดื่มมีความสุขคือไม่ไปจับตรงจุดที่เป็นขาดแคลนไม่จับไปไปไปตรงจุดที่เป็นหนี้ไม่จับเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มีลูกค้าลูกค้าน้อยแต่ไปอินกับการลงมือทำกับการรู้สึกดีในการลงมือทำเนี่ย I believe in worthy of feeling good คือสำนึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี และก็รู้สึกดีในสิ่งที่คุณมีแล้วก็เน้นไปกับการลงมือทำนะคะแน่นอนว่าจักรวาลคอย support คุณเสมอนะคะ New Moon คือการเริ่มต้นใหม่ ใน cycle ใหม่ๆเนี่ยสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะนี่คือ message New Moon นะคะและถ้าเกิดใครอยากฟังเวอร์ชันยาวๆอยากปลดล็อกทางด้านการเงินนะคะมาเจอบีนได้นะคะใน เพจ Facebook นะคะ Bean Spiritual Teacher นะคะบีนจะช่วยคุณปลดล็อกทางด้านการเงินและความมั่งคั่งนะคะเจอกันวันพุธนี้นะคะตอนสองทุ่มนะคะหน้าเพจนี้นะคะเจอกันนะคะบ๊ายบาย love you.